คลิปนี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคเบาหวานครับผมแต่เป็นโรคเบาหวานที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมันเสื่อมถอยใช่ไหมระบบเผาผลาญเราก็จะแย่ลง สารอาหารในเซลล์ก็จะแย่ลงเซลล์ก็จะเริ่มเสื่อมถอยนะครับเราเรียกปัญหาแบบนี้ว่า ปิตตะไม่ค่อยทำงานปิตตะคือระบบเผาผลาญที่จะเปลี่ยนพลังงานให้เข้าสู่เซลล์เซลล์ก็สามารถเอาพลังงานนี้ไปฟื้นฟูตัวเองเอาไปทำสิ่งต่างๆได้แต่พอปิตตะมันไม่ดีเนี่ยระบบเผาผลาญไม่ดีเนี่ย
ก็เห็น ก็
เซลล์ก็จะเสื่อมถอยร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันว่า
แต่ถามว่า
เอ๊ะร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลีย
มันก็เคยได้ ก็รู้มันทำเร็วยาก
ไม่มีแรงแล้วมันเป็นโรคเบาหวานได้ยังไงแล้วจะแก้กันยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะคุยถึงเรื่องของอาการใช่ไหมแล้วก็ต่อด้วยสาเหตุ
ทำได้เป็นได้
สุดท้ายก็คือวิธีการแก้ไขนะทั้งกายและก็ใจด้วยนะครับมาดูอาการกันก่อน อาการเมื่อมีปัญหาเรื่องปิตตะมันหย่อนปิตตะไม่ค่อยทำงานนะครับการแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะเรียกว่า metabolic syndrome อะไรประมาณนี้นะครับมาดูกันนะ อันแรกก็คือว่า มันต้องน้ำตาลขึ้นใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์ไม่ยอมดึงเอาพลังงานไปใช้เนี่ยน้ำตาลในเลือดของท่านก็จะ
ก็ดี อย่างน้อย
ขึ้นได้ง่ายเนาะ
โอกาสที่จะได้ GP เพิ่มขึ้น
แล้วก็เซลล์ก็จะดูหมดเรี่ยวหมดแรงฉะนั้น
มันก็ดีเพราะว่าทำสถานที่ได้
ท่านก็จะ แรงแขนแรงขาน้อยลงนะเวลาจะไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีแรงออกหรอกนะครับจะเดินขึ้นบันไดไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศเนี่ย
แต่ก่อนไม่เป็น ขาดทุนมาไม่ ได้
มันจะดู
แต่ก่อน
หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ค่อยมีกำลังกายกำลังใจนะครับแล้วก็ง่วงนอนบ่อยเพราะว่า
ว่า มันรู้โอกาส
น้ำตาลในเลือดมันเด้งขึ้นเด้งลง
ต้องลอง
ใครก็ตามที่เป็นเบาหวานในลักษณะแบบ metabolic syndrome ใช่ไหม ระบบเผาผลาญไม่ดีปิตตะไม่ดีเนี่ยก็จะง่วงนอนง่ายใช่ไหมแล้วก็รู้สึกขี้เกียจ <laughs> ง่ายด้วยนะเพราะว่าพอเซลล์มันไม่มีพลังงานให้ใช้มันก็จะรู้สึกว่านอนดีกว่า อย่าทำอะไรเลยมันก็จะขี้เกียจไปเรื่อยๆนะครับก็ เขาเรียกว่าขยันเป็นพักๆอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ใครที่เคยดูคลิปผมนะผมจะพูดถึงหัวข้อหนึ่งชื่อว่าถีนมิทธะ
แล้ว
ถีนมิทธะเนี่ยก็คือการที่
อันนี้คือถ้าสมมติอันนี้คือ
เราไม่มีแรงจะทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่อยากจะทำอะไรรู้สึก
ต้นทุนที่เราซื้อประมาณ อันนี้คือ
อ่อนล้าอ่อนเพลียหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังใจ
แบบ พวกแบบประเภทของพวกอย่าง
เนี่ยใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะ
อันนี้
metabolic syndrome หรือว่าปิตตะมันหย่อนเนี่ยจะเกิดภาวะแบบนี้เลยขาหนักตัวหนักตื่นก็ยากไม่อยากทำอะไร
คือ ก็มีนะพี่
ทานอาหารแล้วก็จะไม่ค่อยอิ่มหรอก
เออ
กิ
อันนี้ถือว่า
นไปงั้นๆอ่ะแล้วก็กินไว้มันก็ไม่อิ่มกินเข้าไปมันก็ไม่ย่อยอยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีแรงพอที่จะย่อยอาหารฉะนั้น
ปีเดียว หมายถึงว่าไม่ใช่ของ EP ตัวไหน หมายถึงถ้าเป็นของประสบการณ์ที่บอกว่า
ก็จะท้องอืดด้วยสิใช่ไหมท้องอืดง่ายเวลาคุณกินข้าวเย็นเยอะๆ
คือ เอาไว้เปิด
กินอาหารเย็นปริมาณมากๆก็จะ
คือเราก็ได้
ท้องอืดได้ง่ายนะฉะนั้นโดยรวมนะ
ราคาเวลาที่จะทำก็คือเอาราคา
คนที่มีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญไม่ค่อยดี metabolic syndrome ปิตตะหย่อนจนกระทั่งเป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็จะมี
มา ลดราคาต้นทุน
น้ำตาลขึ้น เนาะ อายุมากขึ้นหน่อยก็น้ำตาลก็เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
แล้วก็ ถ้าอยากได้กำไร 10% อย่างน้อยก็
อ่อนเพลียง่วงนอนบ่อยขี้เกียจระบบย่อยก็ไม่ค่อยดีขาหนักตัวหนักตื่นยาก
อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเดี๋ยว
เนาะแล้วก็ทานไม่ค่อยอิ่ม
เป็น
เป็นนานเข้านานเข้าอาจจะแบบ
เฉพาะ margin
มีแผลตามเนื้อตามตัวมือชาเท้าชาก็
อันนี้เป็น
ส่งคนเป็นเบาหวานนั่นแหละนะครับนะแต่เราเรียกเบาหวานในลักษณะนี้ว่าเซลล์มันไม่ค่อยดึงเอาพลังงานไปใช้นะครับ
ส่วนที่เป็นตัว IMC
ต้นเหตุคืออะไรนะครับ
ซึ่งตัว IMC
ต้นเหตุคือนะครับเซลล์อันแรกเลยนะอันนี้คือเจอทุกคนแน่นอนรับรอง
เรามี 40% ปีหน้า 40%ปีหน้า
100% เวลาเราอายุมากขึ้น
ขนาด
เซลล์เราเนี่ยก็จะ
เรา มี 50%
มีความเก่งกาจเนี่ยในการดึงเอาพลังงาน
เดิม ปีหน้าเริ่มใช้
ที่อยู่ในกระแสเลือดอะ
50 เริ่ม
เอามาใช้
ก็
มันดึงได้น้อยครับ
และปีต่อไปเกิด
คือมัน
ปีครับก็
อาจจะ
ให้น้อยๆ
หมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วหรือว่ามันเสื่อมมากๆแล้วนะครับจากที่เคยดึงได้
ระเบิดระเบิดเป็นแบบ
100% มันอาจจะใช้งานได้แค่ 50% ฉะนั้นท่านก็จะมีพลังงานน้อยลง ดูอ่อนเพลียอ่อนเปลี้ยหมดแรงเซลล์ก็จะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆระบบเผาผลาญก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับนี่คือต้นเหตุอันที่1นะ ต้นเหตุอันที่2นี่ก็คือว่า ตัวเราเองอะนะมัน ปรนเปรอ <laughs> ต้องใช้คำว่าปรนเปรอนะปรนเปรอร่างกายมากเกินไป เวลาที่เราปรนเปรอร่างกายมากเกินไปใช่ไหม
ไม่หรอกครับเวลาที่ขายเข้า
เซลล์ก็จะอิ่มเช่นโห เรากินข้าว3 มื้อเลยกินเยอะด้วย
ไม่ใช้หรอก หมดได้ยังไง
กินแป้งด้วยกินขนมด้วย กินอาหารที่มันมีแคลอรี่เยอะๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรนเปรอร่างกายปรนเปรอเซลล์เยอะเกินไปเหมือนเราป้อนให้เขาทุกวันทุกวันทุกวันเซลล์จะขี้เกียจครับ เซลล์ร่างกายเราก็เหมือนตัวเรานะถ้าเราถูกป้อนเข้าไป ให้อะไรดีๆตลอดเวลาไม่มีความท้าทายในชีวิตเลย ไม่มีการบ้านใหม่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับเซลล์จะขี้เกียจ พอเซลล์ขี้เกียจมันก็เลยทำให้ดึงเอาพลังงานมาใช้ไม่ได้ก็กลายเป็นเซลล์ซอมบี้ เซลล์ซอมบี้คือเซลล์ที่มันไม่ค่อยทำอะไรอ่ะอิ่มแล้วนอนเฉยๆอะไรประมาณนี้แทนที่จะแบบทำให้เรากระฉับกระเฉงมีแรงไปทำงานมีแรงในสมองใช่ไหม มันไม่ทำอะไรคือปรนเปรอร่างกายปรนเปรอสมองปรนเปรอเซลล์เนี่ยเยอะเกินไปนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3คือนี่คือยังอยู่ในสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคเบาหวานเพราะว่าระบบเผาผลาญมัน
ร้อยนี่คือราคาที่
แย่ลงอะนะ
เป็นที่เขาซื้อหรือว่า
คือ ทานอาหารที่มันให้แคลอรี่มากเกิน อย่างเช่นกินเบเกอรี่เยอะเกินไป
ถ้าร้อยเดียวก็เป็นปกติ
กินขนมหวานเยอะเกินไป กิน เค้กคุกกี้ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยทุกมื้อเลยนะเราไปที่ไหนก็ต้องกินแวะคาเฟ่กิน
120
น้ำก็ต้องน้ำหวานชาก็ต้องชานมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาเรากินอาหารที่ให้พลังงานเยอะเกินไปอ่ะ เซลล์มันจุก <laughs> มันเหนื่อย เซลล์มันได้พลังงานเยอะพอเซลล์มันได้พลังงานเยอะไปมันเหมือนคนมันตันๆอ่ะเซลล์มันอ้วนอ่ะ
พูดง่ายๆคือ
ระบบเผาผลาญในเซลล์นั้นก็ไม่ดีตัวท่านก็จะอ่อนเพลียอีกแล้วใช่ไหมเนาะแล้วก็ต้นเหตุสุดท้ายนะครับ คือไม่ค่อย active นั่งทำงานทั้งวันนะไม่ลุกไปไหนเลยนะครับหรือบางคนก็ถ้าเด็กๆอาจจะน้องๆอาจจะติดเกมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ขายต่อ
ถ้าผู้ใหญ่ก็คือขี้เกียจไปออกกำลังกายเนี่ยทำงานเสร็จก็นอนกลับบ้านกลับบ้านเสร็จลุกขึ้นมาอาบน้ำหน่อยนอนต่อตื่นมาทำงานต่อเงี้ยพอวนเวียนไม่ค่อย active ไม่ค่อยทำอะไรที่มันแบบ สมบุกสมบันหน่อยใช่ไหมเซลล์มันก็บอกเอาแล้วฉันจะ action ทำไมก็อยู่เฉยๆดีกว่ามันก็เลยกลายเป็นเซลล์ที่ระบบเผาผลาญแย่ลงแย่ลงแย่ลงน้ำตาลก็เลยเหลือเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวัน ก็เลยกลายเป็นโรคเบาหวานเพราะว่าระบบเผาผลาญทำงานน้อย อันนี้คือสิ่งที่
หมายถึงว่าเขา
คนไทยนะเจอกันเยอะขึ้นทุกวันเพราะว่า
แย่กว่า
เหมือนงานมันก็ ต้องนั่งนานขึ้นนะไม่ต้องไปขุดดินไม่ต้องไป action ข้างนอกนะนี่คือ ต้นเหตุนะแล้วเราก็รู้อาการไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขเมื่อมีปัญหากับ โรคเบาหวานเพราะว่าระบบเผาผลาญไม่ดี metabolic syndrome นะครับเซลล์กลายเป็นเซลล์ซอมบี้ทำยังไงให้ไอเซลล์เนี้ยมันฟื้นขึ้นมานะครับวิธีการเอาแบบ concept ง่ายๆก่อนนะ ก็คือต้องทรมานร่างกายครับ การทรมานร่างกายเนี่ยมันจะทำให้เซลล์อะ รู้สึกว่าเฮ้ย อาหารไม่พอเหรอ หรือว่าพลังงานไม่พอใช่ไหมมันจะปลุกเซลล์ที่มันหลับอยู่เซลล์ที่เป็นเซลล์ซอมบี้บอกว่าเฮ้ยตื่นตื่นตื่น มา action หน่อยมาทำงานหน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนแบบว่าทำคนขี้เกียจให้มันลุกขึ้นมาสู้นะครับพอทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นแต่ มันต้องใช้เวลาระยะเวลาใช่ไหม มันจะมาแบบ1 เดือนหายอะไรเงี้ยก็คงยากใช่ไหมโรคเบาหวานเนี่ยใครๆก็บอกว่าไม่หายใช่ไหมแต่ถ้าโรคเบาหวานเพราะว่าระบบเผาผลาญไม่ดีมันหายได้นะถ้าเราตั้งใจกับ การต่อสู้ตั้งใจกับการที่เราจะดึงเซลล์ที่มันอ่อนล้าอ่อนเพลียให้กลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ concept คือต้องทรมานร่างกายมาอันที่หนึ่ง เดี๋ยวนี้คนก็ทำเยอะใช่ไหม IF ลดการทานอาหารสักเหลือสัก2มื้อ ต่อวันนะครับ
อืม
ถ้าผมแนะนำนะสไตล์ผมอะส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำให้ลดมื้อเย็น มื้อเย็นเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ก็กินมื้อเช้าไม่เกิน10 โมง
ที่ลงไป
มื้อบ่ายไม่เกิน บ่าย
แต่ผมก็คือ
4 โมง 5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะ
ไม่จริงๆแล้ว
มีแรงเหลือที่จะไปทำลายสารพิษ
อ๋อ
มีแรงเหลือในการฟื้นฟูตับในช่วงกลางคืนฉะนั้นการที่เราไม่กินมื้อเย็นไม่กินมื้อดึกเป็นการฟื้นฟูตับ
5% แต่ว่า หน่วยไม่ได้
ตับที่แข็งแรงมันก็จะช่วยระบบเผาผลาญได้ดีตับที่แข็งแรงจะช่วยทำให้มีน้ำย่อยที่สมบูรณ์มากขึ้น
35
อาหารที่คุณกินแต่ละมื้อก็จะมี พลังงานที่เขาเรียกว่ามันคุ้มอ่ะสมมติกินไป100 บาทคุณก็จะได้พลังงานที่ดี80 บาทแต่ถ้าระบบเผาผลาญไม่ดีเนี่ยกินไป100
ที่หนุ่มมีเงิน
ระบบเผาผลาญจะทำงานได้แค่ 25% อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหม
มันน้อยมากเลยนะ
เหมือนใช้เงิน100 บาทได้ตังค์แค่25 บาท
จ่ายเงินเดือน
นะครับ
ก็หมดแล้วอะ
โอเคคราวนี้
เออ
ระบบย่อยอาหารดีขึ้นจากการที่เราลดปริมาณมื้อลงเป็นการทรมานร่างกายอย่างหนึ่งเซลล์มันก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับที่เขาบอกทำ
เออ ก็อยากให้
IF แล้วหน้าเด็กขึ้นทำ IF แล้วรู้สึกว่ามีกำลังวังชามากขึ้นก็เพราะแบบนี้แหละอันนี้อันที่หนึ่งนะ ข้อที่ 2 วิธีการแก้ไขคือ ลดอาหารที่ให้พลังงานเยอะเวอร์วังอลังการเกินไปนะครับเช่น การกินเบเกอรี่ทุกมื้ออย่างเงี้ยไม่เอานะการกินนมวัวเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วก็กินช็อกโกแลตปั่นอะไรเงี้ยนะครับพยายามเลี่ยงๆไป เวลาเรากินอาหารที่ แคลอรี่ต่ำเช่นผักนะเช่นผลไม้ที่ไม่หวานเกินไปแป้งขัดสีแป้งที่ไม่ต้องขัดแป้งที่เขาเรียกว่าเหมือนโฮลวีตอะไรเงี้ยนะครับข้าวก็ข้าวกล้องเงี้ยนะครับก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย
ทั้งหมดนะครับมันที่ประมาณ
ไม่ถูกปรนเปรอมากเกินไป
ปีที่แล้วปี
ถ้าร่างกายไม่ปรนเปรอมากเกินไปคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเซลล์ก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ข้อที่3แล้วก็คือว่าคุณต้องออกกำลังกายจริงจังหน่อยนะครับใครที่แบบ นั่งเฉยๆไม่ค่อยทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้พลังงานมันตกลง ไม่ค่อยมีพลังงานฉะนั้นพอเราไปออกกำลังกายเท่ากับเราก็ปลุกอ่ะบอกเฮ้ยตื่นตื่นตื่นมาช่วยกันเผาผลาญหน่อยตอนเนี้ยกล้ามเนื้อมัดเนี้ยต้องการใช้พลังงานเยอะเซลล์มันก็จะจากที่มันงัวเงียมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่ม
แต่ตอนนี้คือ
action ขึ้นมา เซลล์เมื่อใช้พลังงานเยอะน้ำตาลในเลือดก็จะ
ไม่ว่าคุณถ้าเรา
ลดลงไปนะครับแล้วก็เกิดการซ่อมแซมร่างกายได้
คุณที่โมเมคือไม่ได้โป๊มากอะไรแต่ว่า
ดีขึ้นนะครับไม่แก่ไวด้วยนะครับถ้าเราออกกำลังกายให้จริงจังหน่อยนะครับเช่น
บอกโป๊ที่ ครับด้วยอะไรเงี้ย ทุกอย่างเขาบอกว่าไม่ได้
สัปดาห์หนึ่งสัก 3-4 วัน
เขาไม่ได้บังคับว่าต้อง
1 ครั้งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จริงจังกับการออกกำลังกายนิดหนึ่งนะอย่าไปแบบขี้เกียจแต่งตัวสวยๆเท่านั้นไม่เอา นะครับผม แล้วก็ไปนวด นะครับการนวดเนี่ยช่วยทำให้เลือดมันหมุนเวียน การที่เลือดหมุนเวียนเท่ากับเราแจกเลือดใช่ไหมแจกสารอาหารไปเลี้ยงศีรษะ ไปเลี้ยงขาไปเลี้ยงมือนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแจกเลือดแจกสารอาหารใช่ไหมเซลล์ก็จะ
คือไม่มีเรื่อง
ค่อยๆฟื้น ความอยากได้น้ำตาลของเขาก็จะเฮ้ยฉันฟื้นแล้วอ่ะมีพลังงานแล้วความอยากได้น้ำตาลก็จะลดลงไป นะครับ แล้วก็ทานอันนี้ข้อที่ 5 แล้วนะครับก็คือใช้สมุนไพรที่มันช่วยย่อยอาหารได้ดีนะครับ การที่เรากินพวกขิงขมิ้นกระชายโหระพา พริกอะไรเงี้ยนะครับหรือสมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศเนี่ยมันจะช่วยในการย่อยอาหาร
อย่างว่าอย่างว่าเคส
กระบวนการย่อยที่ดี ท่านก็จะได้สารอาหารที่สมบูรณ์
อย่างเมื่อก่อนเป็นกระเทียมได้
เวลาเราได้สารอาหารสมบูรณ์ใช่ไหมร่างกายก็ไม่ต้องสะสมน้ำตาลเยอะจนเกินไปอันนี้ก็เป็นวิธีการแบบ
แต่ว่าเป็นเขาขายว่า ที่ได้ยินตลาดเนี่ย
ง่ายๆนะแต่ว่า
เวลาเราเสิร์ชมา
ต้องทำจริงจังนะ อันนี้คือแบบทางกายก่อนนะหนึ่งก็คือลดอาหารเหลือ
แล้วเขาก็ ให้คน
2 มื้อต่อวัน
ที่จะมา
นะครับ
เสิร์ฟว่า
แล้วก็ข้อที่ 2 คือลดอาหารที่ให้พลังงานสูง
ที่เหนือคน มันจะเป็น คน
ข้อที่ 3คือต้องออกกำลังกายจริงจังหน่อยเพื่อ
เพราะเราก็อยาก มันก็จะมีตรงที่ว่าอาจจะไม่เสิร์ฟ
พลิกฟื้นไอ้พลังงานที่แบบว่าไอ้เซลล์ที่มันแบบว่าอ่อนแออ่อนเพลียพลังงานที่ไม่โดนใช้สักทีเนี่ยดึงออกมาใช้นะครับก็จะช่วยได้
มา
ข้อที่ 4 คือไปนวดบ้างบางคนเนี่ยนั่งทั้งวันไม่ค่อยอยากออกกำลังกายแรงออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีก็ไปนวดซะนะครับก็จะช่วยได้เนาะ ข้อที่ 5 ก็คือว่าใช้สมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศอ่ะ ใส่ลงไปในมื้ออาหารเลยนะครับกระบวนการย่อยที่ดีได้สารอาหารเยอะน้ำตาลก็จะลดลงไปแล้วเซลล์ก็จะฟื้นขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้มาแก้ไขในเรื่องของใจบ้างนะครับ เวลาเรามีปัญหาเรื่อง อ่อนเพลียถีนมิทธะกำเริบนะครับรู้สึกไม่ค่อยอยากทำอะไรรู้สึกว่า เซลล์มันช้าเหลือเกินอย่างเงี้ยนะครับ อันแรกเลยสำหรับใจนะก็คือว่าท่านต้องหาอะไรทำที่ทรมานตัวเองแบบต่อเนื่องนิดนึง เช่นคุณบอกว่า
แล้วเราอยู่สองขาเนี่ย
ฉัน
เราปิดให้เป็นเลยนะ
จะ
ปิดให้เรา
กลับบ้าน
ปิด
ทุกครั้งในการกลับบ้านนะฉันจะทำงานบ้านก่อนก่อนประมาณสัก
ไม่แบบ
ครึ่งชั่วโมง
รู้สึก
แล้วค่อยพักอะไรเงี้ยนะครับ
ตัวโค้ช
แล้วท่านทำได้อะ
สำหรับ
ทุก
เยอะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการล้างห้องน้ำในการล้างจานเก็บผ้าเก็บผ่อนอะไรเงี้ยนะครับ
แล้ว
แล้วคุณทำได้วันแรกๆก็เบื่อหน่อยเซ็งหน่อยใช่ไหม
บอกจากนี้ด้วย ก็แปลว่า
แต่พอคุณทำทุกวันทุกวันทุกวันโอ้มันก็ไม่ยากเนี่ยสามารถทำได้แล้วบ้านก็สะอาดด้วย
อ๋อเราขึ้นราคาด้วย
เวลาเราทำแบบนี้ ไอ้ความต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ใจของมนุษย์เราอ่ะมันมีธาตุไฟเยอะขึ้น พลังปิตตะนะปิตตะที่เกิดการเผาผลาญมันก็จะเยอะขึ้นมันจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมันมีคุณค่าเนาะเราสามารถไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือวิธีการแรกนะคือทำอะไรอย่างต่อเนื่องเพิ่มธาตุไฟได้นะครับข้อที่2ก็คือว่า จะทำอะไรก็ตามนะ มันจะท้อแท้ง่ายอยู่แล้วคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะ อย่าท้อแท้ง่ายๆอดทนทำไปแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันของเรา อดทนทำไปก่อนนะครับอดทนทำอย่างต่อเนื่องอย่างผมเนี่ย ไลฟ์ทุกๆสัปดาห์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมชอบนะผมชอบทุกๆสัปดาห์ของผมไม่ใช่แต่เราทำอย่างต่อเนื่อง
ตัวเขาก็คิดว่า
การที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยทำอย่างต่อเนื่องไม่ท้อแท้ง่ายๆนะครับ
ตัวนี้มัน จะ ยังไม่แล้ว
ไม่เบื่อง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้ธาตุไฟยังลุกโชนอยู่เสมอระบบเผาผลาญก็จะดีท่านก็จะไม่อ้วนง่ายไม่แก่ไวนะครับ แล้วก็ข้อที่3จำเป็นนะคือ อย่าตามใจตัวเองเยอะ เวลาที่มนุษย์เราตามใจตัวเองเยอะมีกิเลสเยอะ ทุกอย่างมันจะอ้วนไปหมดเลยนะเซลล์อ้วน เซลล์ไม่ยอมเผาผลาญร่างกายฉ่ำบวมน้ำมีพลังงานสะสมเยอะเกินไปก็จะทั้งอ้วนนะ
ตัวที่มีกำลังน้อย
ทั้งคันตามเนื้อตามตัวได้
เรา ถ้าเมนเกมมันไม่วิ่งไปได้เลย
ทั้งตัวหนักขาหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ครับโปรโมท
เนาะอันนี้คือ อย่าไปตามใจเยอะยิ่งตามใจเยอะท่านก็ยิ่งอ้วนง่ายพลังงานก็ยิ่งเยอะเกินไปโอเคอย่างเช่นอย่าไปกินของอร่อยเยอะเอาพูดง่ายๆนะครับ
แต่ว่า แต่
อย่าไปแบบนั่งทั้งวันนานเกินไปอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ อย่านั่งอยู่บ้านนอนอยู่บ้านทั้งวันนั่งดูซีรีส์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมก็หาอะไรทำบ้างที่มัน
คือมัน EP นะผมไม่
สนุกสนานอะไรเงี้ยนะครับนะ
คืออันเนี้ย
แล้วก็
ถ้าเป็นมุมมองผมก็คือ
สมุนไพรที่ใช้ได้ผมแบ่งเป็น3ชนิดแล้วกัน
ทำได้
นะ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเครื่องเทศ
ทำก็ได้นะแต่ว่าโอเค
นะเครื่องเทศเช่นขมิ้นขิงกระชายกะเพราโหระพา
ถ้า EP ตั้งใจ
ใบแมงลักใช่ไหม
ว่าแต่เลย
แล้วก็
แต่ก็พยายามจะมองว่า
อะไรก็ได้ที่มันเผ็ดๆร้อนๆนิดๆตามที่อยู่ภูมิประเทศของท่าน
มันมีจุดไหนบ้างที่เราสามารถ ได้ของ
นะครับ
เป็นแบบเพื่อน
เช่นอินเดียอย่างเงี้ยมีกระวานเยอะมีอะไรเยอะก็เอาไปใส่ซะหน่อยนะครับ
ความรู้สึกว่า เออ
พอกินอย่างเงี้ยพร้อมอาหารกระบวนการย่อยก็
บ้านเขาถามอะไรเงี้ย เขารู้สึก
ดีขึ้นสารอาหารก็จะเยอะขึ้นได้นะครับ
ไม่ได้ มันเป็นไม่ได้แต่ว่า
กลุ่ม 2 ถ้าอยากจะทำให้เซลล์ฟื้นท่านต้องเติมสารอาหารเข้าไปให้กับเซลล์นะครับ
บางคนเขาจะมีเป็น รู้จักไม่ยากที่จะร่วมงานเขาแต่บาง
เช่นนะ
อะไรประมาณนี้เพราะว่า
ธัญพืชต่างๆ
ลองคิดใน worst case
สาหร่ายเกลียวทอง ผำ
แต่สมมติว่า
เนาะ แล้วก็
ที่หมอ
กรดอะมิโนอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้กินแล้ว
แต่ อธิบายมา ว่า
สารอาหารเยอะขึ้น
กลับ มาว่า
นะเพราะสารอาหารเยอะขึ้นเซลล์ฟื้นเนี่ยเซลล์ก็จะดึงเอาพลังงาน
ตัวนี้ ยาตัวนี้ ทำไมมันไม่มี
ที่สะสมในเลือดไปใช้ได้ดีนะครับ
ร้านเขากินเขามาอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลในเลือดของท่านก็จะ
ก็เลย
ลดลงไปได้นะครับแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
พยายามตามเขาว่าวิธีแบบนี้
สาหร่ายเกลียวทอง ถ้าจะกินก็กินสัก
ว่าเกิด
4-5 เม็ดตอนตื่นนอนใช้ได้ไม่ต้องกังวลสาหร่ายเกลียวทองสำหรับคนเป็นเบาหวานเนี่ยดีเลย
ก็ อันนี้จากหน้าคอม ถ้าเกิดทำคอนเทนต์ขายก็
นะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือว่าเราต้องทำให้ตัวเราเนี่ย
ที่เขาเข้าไปในเรื่องของตัวที่ในเรื่อง
ไม่แก่ไว
ตัวนี้ก็หาสาขาใหม่
เซลล์ที่แก่ไว
นะ
หรือวัยที่มันอายุมากแล้ว 75 แล้วเงี้ยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขายัง กำลัง
มันจะทำให้ระบบเผาผลาญไม่ดี
หา เขาจะไม่ร่วม
ไปเรื่อยๆเราก็บอกเฮ้ยเราไม่อยากให้เซลล์มันแก่ไวเราต้องทำให้เซลล์มันฟื้นนะครับ ผมแนะนำ ที่บ้านเราหาง่ายนะชื่ออาจจะออกจีนนะแต่จริงๆมาปลูกบ้านเราก็คือเห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือเนี่ยคือสมุนไพรที่ หาง่ายไม่แพง บำรุงไตได้ ฟื้นฟูระบบเผาผลาญได้ฟื้นฟูปิตตะได้แต่ว่าเห็ดหลินจืออย่างเดียวมันไม่พอไงมันต้องมีกรดอะมิโนด้วยมีการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมมีเครื่องเทศด้วยพวกนี้
รู้ได้ยังไง
พอรวมๆกันเนี่ยระบบเผาผลาญก็จะกลับมาดีเซลล์ที่ไม่เสื่อมถอยเร็วจนเกินไปก็ไม่แก่ไวรู้สึกมีกำลังวังชาได้ดี
ไม่รู้ว่าประสบปัญหาเดียวกับที่หมอเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือ
รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรระบบเผาผลาญก็กลับฟื้นขึ้นมาทำอะไรก็จะไม่เหนื่อยง่ายนะ
น้อง ขาย คุณ ก็ถามว่า
สรุปสมุนไพรคือเครื่องเทศแล้วก็โปรตีนเห็ดหลินจือหรือสปอร์เห็ดหลินจือก็ได้นะ
แล้วทำอะไรอะไร น้องเขาก็เลย ค้าเรา
ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้โหเป็นหนักแล้วไม่ไหวหมอ
ทำไมถึงกองการอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมา 6-7 ปีแล้ว
ก็เลยต้องอยาก จะไปศึกษาทำตัว
เซลล์ไม่ฟื้นสักทีก็ใช้สปอร์เห็ดหลินจือไปเลยได้กิน
แบบ
ตอนตื่นนอนกับก่อนนอนอะไรเงี้ย
จับของมาเข้ากันบ้าง
ก็ช่วยทำให้ระบบร่างกายฟื้นได้
คือค่าทำยาเข้าบ้าง
เนาะ โดยสรุปก็คือว่าเบาหวานเพราะว่าเซลล์มันเสื่อม metabolic syndrome ระบบเผาผลาญไม่ดีนะครับวิธีการแก้ก็คือว่า ทำให้เซลล์เนี่ยมันไม่ถูกปรนเปรอเยอะเกินไปอย่าไปกินเยอะนะครับอย่าไปกินมาก กินอาหารเป็นมื้อเหลือแค่2มื้อต่อวันนะแล้วก็ทรมานตัวเองหน่อยในการออกกำลังกาย อย่านั่งนานเกินไปอย่านอนนานเกินไปนะครับ การแก้ไขด้วยสมุนไพรก็คือเครื่องเทศต่างๆโปรตีนหรือสาหร่ายเกลียวทองเห็ดหลินจือนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลานะถ้าแบบไม่อยากออกกำลังกายออกกำลังกายไม่ไหวหรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเจ็บปวดตามเส้นเอ็นก็ไปนวดแล้วกันนะครับการนวดก็ช่วยให้เลือดยังหมุนเวียนได้ดีแล้วท่านก็จะ หายจากโรคเบาหวานเพราะว่าระบบเผาผลาญไม่ดีได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ลองทำดังนี้ดูนะครับจะช่วยในการ รักษาโรคเบาหวานเพราะระบบเผาผลาญไม่ดีได้ครับ